ในชีวิตของคุณนั้นคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ มีปัญหามากมายเข้ามาในชีวิต มันทำให้คุณรู้สึกแย่ รู้สึกหดหู่ รู้สึกเป็นกังวล และดูเหมือนว่าคุณจะหาทางออกไม่ได้เลย และหนังสือเล่มนี้นะครับ จุดแข็งของมนุษย์ของเดล คาร์เนกี จะช่วยให้คุณค้นหาวิธีแก้ปัญหามากมาย ที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านความเครียด และมีความสุขมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ทำอย่างไรจึงจะช่วยลดความกดดันจากการทำงาน อย่าไปกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายตื่นตัวเพิ่มมากขึ้น1ชั่วโมง และแน่นอนครับ คุณจะได้เรียนรู้ดังต่อไปนี้ครับ ถ้าตอนนี้เรามีความกังวลอยู่ เราจะต้องรู้ว่าความกังวลของเราเกิดมาจากที่ไหนกัน และกุญแจสำคัญที่สุดก็คือ จงทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ อย่าเพิ่งไปกังวลกับสิ่งที่ยังไม่แน่นอน จงใช้ชีวิตอย่างอิสระเต็มที่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเต็มที่ คุณก็จะกังวลกับทุกอย่างที่มันยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ ย้ำอีกครั้ง ให้คุณใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ และคุณจะไม่กังวลอีกเลย เพราะว่าคุณอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่แล้ว กฎในการใช้ชีวิตประจำวันของคุณก็คือ เราจะต้องพิจารณากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และวางแผนเกี่ยวกับมัน นั่นคือแผนที่ดี แต่ถ้าเกิดว่ามันทำให้คุณรู้สึกประมาท หรือกลายเป็นบ้า นั่นเรียกว่าแผนที่แย่ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีแผนงานอะไรหรือโปรเจกต์อะไรในชีวิต เพียงแค่หนึ่งก้าวก็เพียงพอแล้ว มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นและรู้สึกปลอดภัย ในหนังสือได้มีคำสละสลวยเขียนไว้ว่า แสงสว่างได้โปรดนำทางฉัน ฉันจะให้เธออยู่ข้างหน้าฉัน วิวที่อยู่ไกลแสนไกลนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ เพียงแค่หนึ่งก้าวก็เพียงพอแล้ว นั่นเป็นคำเปรียบเปรยที่เขียนเอาไว้ในหนังสือนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะคิดถึง10ก้าวข้างหน้า 20ก้าวข้างหน้า มันนานเกินไป มันไกลเกินไป คิดเพียงหนึ่งก้าวก็พอแล้ว นั่นหมายความว่าทำให้ดีที่สุดในตอนนี้ที่คุณจะทำได้ อะไรล่ะ ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะทำได้ อย่าเพิ่งกังวลถึงอนาคต กังวลถึงปัจจุบันจะดีกว่า เราควรที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว และความเป็นจริงของชีวิตก็คือ ทุกๆวันคุณไม่ต้องคิดว่ามันจะลำบากแค่ไหนหรอกกับชีวิต ทุกคนจะมีค่ำคืนเป็นของตัวเอง จงโฟกัสที่ค่ำคืนที่สวยงามของตัวเองก็พอแล้ว ชีวิตของเรานั้นมีไว้เพื่อให้เราได้ทำสิ่งต่างๆ จงใช้ชีวิตของคุณให้คุ้มค่า จนกว่าจะถึงเวลาที่คุณนอนพักผ่อนบนเตียงนอน คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในแต่ละวัน ด้วยความเต็มใจ ด้วยความชื่นชมตัวเอง รู้คุณค่าของตัวเอง แล้วทำให้ดีที่สุดในแต่ละวันก็เพียงพอแล้ว ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณจะต้องฝึกที่จะเรียนรู้ที่จะลืมอดีต เลิกกังวลถึงอนาคต ทุกๆเช้าจงฝึกยิ้มให้กับตัวเองและบอกกับตัวเองว่า วันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วย หลังจากนั้นคุณก็จะเลิกกังวล แน่นอนครับ คุณจะต้องฝึกเรื่องนี้บ่อยๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย คุณทำครั้งเดียวมันก็คงไม่เลิกกังวลจริงไหมครับ มันเป็นการโปรแกรมตัวเองอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า นี่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ เพราะฉะนั้นคุณแค่เอาใจตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สำหรับคนชาญฉลาดทุกๆวันก็คือการเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตก็คือ การที่คนทุกคนเนี่ยเอาแต่รอคอยว่าจะเห็นสิ่งที่ดีงามในชีวิต นั่นก็คือกังวลกับอนาคตมากเกินไป เมื่อคุณมีความกังวลมากขึ้น คุณไม่สามารถทำอะไรที่อยู่ในปัจจุบันให้ดีขึ้นได้เลย เดล คาร์เนกีได้กล่าวไว้ว่า นี่คือวันที่พระเจ้าสร้างให้กับเรา วันนี้ทั้งวันเราจะต้องมีความสุข จงให้ความเคารพกับการเริ่มต้นใหม่ จงมองแค่วันนี้ปัจจุบันนี้ก็พอ เพราะมันคือที่มาของชีวิต เมื่อวานก็คือความฝัน พรุ่งนี้ก็คือสิ่งที่ยังไม่รู้ แต่ต้องใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ซะก่อน ทำให้เมื่อวานกลายเป็นความฝันที่มีความสุข และทำให้วันพรุ่งนี้กลายเป็นความหวังและศรัทธาที่แน่นอน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็คือ จงระมัดระวังกับการใช้ชีวิตในวันนี้ก็พอ คุณจะต้องให้ความเคารพกับการเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณอยากจะหลีกหนีความเครียดความกังวลในชีวิตของคุณแล้วล่ะก็ คุณจะต้องทำเหมือนกับที่เดล คาร์เนกีได้แนะนำไปนะครับ ก็คือใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน แล้วลืมอดีตและอนาคตซะ ลองถามตัวเองดูและค้นหาคำตอบให้กับตัวคุณเองดังนี้ ข้อที่ 1 ฉันละเลยวันนี้และมัวแต่กังวลเรื่องของอนาคตอยู่หรือเปล่า เอาแต่มองหาสวนกุหลาบแสนสวยที่อยู่ห่างไกลจากฉันอยู่หรือเปล่า นั่นหมายความว่าวันนี้คุณคิดถึงอนาคตมากไปหรือเปล่า ลืมไปว่าวันนี้ต้องทำอะไร ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ ข้อที่ 2 ฉันชอบรู้สึกเสียดายกับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปในอดีตหรือเปล่า และมันก็ทำให้ฉันรู้สึกแย่ในวันนี้ใช่หรือเปล่า เรื่องนี้อธิบายว่าคุณเนี่ยกำลังคร่ำครวญถึงอดีตหรือเปล่า หรือคุณกำลังโฟกัสที่ปัจจุบันนะครับ ถามตัวเองว่าเมื่อวานเนี่ยเรารู้สึกเสียดายอะไร การที่คุณรู้สึกเสียดายอะไร เป็นเพราะว่าในตอนนั้นคุณไม่ได้ทำให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากรู้สึกเสียดายอีกนะครับ ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้วันนี้ก็จะกลายเป็นเมื่อวานครับ คุณจะได้ไม่ต้องมาเสียดายอีก ข้อที่ 3 ในตอนเช้าที่ตื่นนอน ฉันมักจะคิดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ฉันกำลังคิดถึงสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า คุณกำลังคิดล่วงหน้าหรือเปล่า คุณกำลังภาวะพะวงกับอนาคตอยู่หรือเปล่า จงกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะครับ ตอบคำถามนี้เพื่อให้เรียนรู้ว่าที่ผ่านมาที่คุณมีความกังวล เพราะสาเหตุอะไร ข้อที่ 4 ถ้าฉันใช้ชีวิตในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นมากกว่านี้ไหม นั่นหมายความว่าคุณถามตัวเองว่าวันนี้คุณอยู่กับปัจจุบันมากพอหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับปัจจุบัน มันทำให้คุณมีความสุขกว่าไหม ที่จะพะวงกับอนาคต ข้อที่ 5 เมื่อไหร่ที่ฉันควรทำ สัปดาห์หน้า พรุ่งนี้ หรือว่าตอนนี้ ลองเช็คตัวเองดูนะครับว่าตัวเองผลัดวันประกันพรุ่งแล้วหรือไม่ จงตอบคำถาม 5 คำถามเมื่อสักครู่นะครับ และคุณจะเริ่มรู้สาเหตุว่าทำไมคุณจึงภาวะพะวงและมีความเครียด เป็นเพราะว่าคุณกังวลกับอนาคตมากเกินไป ปัจจุบันนี้คุณยังไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย เพราะฉะนั้นอย่าเสียดายอดีต อย่าพะวงอนาคต แต่ทำตอนนี้ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ และถัดไปก็คือสูตรสำหรับใช้จัดการความกังวลของคุณ สูตรนี้เคยช่วยคนที่กำลังจะตาย และเดินทางท่องเที่ยวไปกับโลงศพของตัวเอง กลับมาอ้วนขึ้นได้ถึง 40 กิโล คุณอยากจะค้นหาวิธีที่ช่วยจัดการกับความกังวลไหมครับ แน่นอน คุณคงพร้อมแล้ว มาเรียนรู้กันครับ ขั้นตอนที่ 1 เมื่อคุณเจอปัญหาและสถานการณ์ยากลำบากของชีวิต คุณจะต้องฝึกที่จะสงบนิ่ง และวิเคราะห์ปัญหา ไอ้ความสงบนี่แหละครับสำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เรามีปัญหา เรามักจะสงบไม่ได้เลยจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจงฝึกที่จะสงบนิ่ง เวลาที่คุณมีปัญหา เพื่อที่จะให้จิตใจที่สงบของคุณได้วิเคราะห์ปัญหาและผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่คุณอาจจะต้องเผชิญ ขั้นตอนที่ 2 คุณจะต้องฝึกที่จะโน้มน้าวใจตัวเอง ให้ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดนี้ บอกกับตัวเองว่าอย่างน้อยบางทีมันอาจจะเป็นประสบการณ์ทำงานที่แย่ที่สุดสำหรับเรา แต่มันจะไม่มีผลกระทบอะไรกับเรา เมื่อคุณได้ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดที่คุณเจอแล้ว คุณก็จะได้รับบทเรียน คุณจะเริ่มรู้สึกปล่อยวางและสงบนิ่ง ที่จะเผชิญปัญหากับทุกอย่างต่อไป ในขั้นตอนนี้ก็คือการสงบนิ่งเพื่อจะเรียนรู้และก็แค่ยอมรับมัน การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่เป็นการเรียนรู้และการศิโรราบให้กับปัญหาแค่นั้นเอง ขั้นตอนสุดท้าย คุณอาจจะต้องใช้พละกำลังและสมองของคุณ และเวลาของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์ปัญหาต่างๆ แล้วคุณมัวแต่กังวล แน่นอนคุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการหรอกครับ เพราะว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในเวลาที่คุณกังวลก็คือ มันจะทำให้ความคิดของคุณนั้นไขว้เขวทำให้คุณสูญเสียความสามารถของคุณ เวลาที่คุณสามารถยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดได้ คุณก็จะรู้สึกปล่อยวาง แล้วก็จะไปให้ความสำคัญกับวิธีการแก้ปัญหาให้ได้ดีกว่า แน่นอนครับ คนส่วนมากเนี่ยเวลามีปัญหามักจะโฟกัสไปที่ปัญหาหรือความเจ็บปวด ความกังวล ความเครียดของปัญหานั้น แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเรายอมรับว่าโอเค นั่นคือความผิดพลาด นั่นคือปัญหา คุณยอมรับก่อน คุณสงบ คุณปล่อยวาง แล้วก็หาวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อจะแก้ปัญหานั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมัวแต่กังวล มันจะไม่เจอทางออกหรอกครับ โดยสรุปนะครับ เมื่อเราเจอปัญหาเราจะต้องยอมรับปัญหาว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และให้มันเป็นบทเรียนสอนใจเรา เราสงบนิ่งเพื่อหาทางวิเคราะห์และหาทางออกให้กับปัญหา วิธีการนี้ในทางจิตวิทยาจะช่วยคุณออกจากความกังวลได้เร็วมากขึ้น มากกว่าการที่คุณโฟกัสไปที่ผลของมันที่เป็นผลของปัญหานะครับ และแน่นอนจงมองในสิ่งที่ตัวเองมี มองในคุณค่าที่ตัวเองมี มองในทรัพยากรที่ตัวเองมี และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นการยอมรับเมื่อมันเกิดปัญหาเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้าใจนะครับว่าคุณอยู่ในสภาวะใด คุณอยู่จุดไหนของปัญหากันแน่ เพื่อจะได้หาทางออกที่ถูกต้องนะครับ ถ้าคุณสามารถทำให้จิตใจสงบในการเผชิญสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ มันจะทำให้คุณได้มีชีวิตใหม่ นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เพียงแค่เรายอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดของเราก่อน เราอาจจะต้องเจอก็ได้ คุณก็จะไม่ต้องสูญเสียอะไรมากกว่านั้นอีก มันหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะนำสิ่งที่สูญเสียไปกลับมาได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนี้ได้นะครับ มันก็อาจจะต้องใช้วิธีการฝึกที่มากพอ มีชั่วโมงบินมากพอในการฝึกสิ่งนี้ มีคนมากมายครับที่เอาแต่ปฏิเสธไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา คือพวกเขารับไม่ได้ที่มันผิดพลาดหรือล้มเหลวอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ทำให้ชีวิตของพวกเขายุ่งเหยิง เพราะว่าพวกเขาโฟกัสแต่การขยายของปัญหานั้น พวกเขาไม่ต้องการที่จะรักษาสิ่งที่พวกเขามีเอาไว้ให้ได้มากที่สุด พวกเขาไม่อยากแม้แต่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และมันก็ทำให้พวกเขาเครียด สูตรที่ใช้ในการลดความกังวลก็คือ ขั้นตอนแรก ให้ถามตัวเองก่อนว่าผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออะไรคำตอบมันคืออะไร ลองตอบมาดูนะครับ กับปัญหาที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ ขั้นตอนที่2ให้เตรียมตัวเผชิญหน้ากับปัญหา เพราะว่าแม้คุณจะไม่มีทางเลือก แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ คุณเตรียมตัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา เพราะฉะนั้นมันจะทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ ขั้นตอนสุดท้าย จงพยายามทำทุกอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นั้นให้ดีที่สุด วิธีการแก้ปัญหาก็คือ พยายามใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขที่สุด อย่ามัวกังวลกับสิ่งที่คุณกำลังออกเดินทางในชีวิต บางครั้งคุณก็อาจจะแกล้งลืมสิ่งที่ทำให้คุณได้มีความสุขซะบ้าง จงผ่อนคลาย แล้วมันก็จะทำให้คุณได้พละกำลัง ได้ความมั่นใจกลับมา มันก็จะช่วยชีวิตของคุณเอาไว้ได้ ดังนั้นกฎข้อที่2ก็คือ เวลาที่คุณกังวลก็จะทำตาม3ข้อนี้ ข้อ1 ถามตัวเอง ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออะไร 2. ถ้าคุณสามารถยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดนี้ได้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน 3. ใจเย็นๆ และค่อยๆคิด สงบและวิเคราะห์ เพื่อพยายามหาทางที่ดีที่สุด เพื่อจะแก้ไขปัญหา และนี่ก็คือสรุปในเบื้องต้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะออกจากความกังวล คุณต้องรู้สาเหตุของความกังวลซะก่อน ถ้าคุณสละเวลาเพียงน้อยนิด เพื่อวิเคราะห์ความจริง คุณก็จะมีสติปัญญาที่จะสามารถแก้ไขความกังวลทุกอย่างของคุณได้ ย้ำนะครับก็คือทุกอย่าง การที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของความกังวล มันก็ยังพอมีวิธีแก้ปัญหาอยู่บ้าง เราแค่ทำตามขั้นตอนนี้ มันก็จะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้นะครับ ข้อที่1 จงฝึกที่จะรับรู้ความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบัน ข้อที่2 สงบ ใจเย็นและวิเคราะห์ ข้อที่3 ตัดสินใจและลงมือทำ เราควรฝึกที่จะเรียนรู้และนำมันมาแก้ไขปัญหาทุกปัญหา ที่ทำให้เราทุกข์ทรมานในตอนนี้ มาดูขั้นแรกกันนะครับ จงฝึกที่จะรับรู้ความเป็นจริง ทำไมถึงมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าเราควรจะต้องถามตัวเองก่อนที่จะแก้ปัญหา ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ที่เกี่ยวกับความจริงนั้น การแก้ปัญหาความวิตกจะต้องรู้ความจริงซะก่อน ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้ความจริงว่าปัญหามันคืออะไร ก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เพราะฉะนั้นปัญหาหลักก็คือเรากังวลว่าเราจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์อะไรต่างๆนานา ปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหายังไงจริงไหมครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าเราจะต้องแก้ปัญหาให้เสร็จก่อนวันอังคารหน้า เราจะยังไม่ตัดสินใจก่อนที่เวลานั้นจะมาถึง เราจะให้ความสำคัญกับการค้นหาความจริงก่อน แล้วเราก็จะไม่ต้องไปกังวลอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราจะสามารถนอนหลับได้ทุกคืนจนกว่าจะถึงวันเวลานั้น และปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข เมื่อเราได้รู้ว่าความจริงที่เกี่ยวข้องนั้นคืออะไร แต่คนส่วนใหญ่ทำยังไงครับ ถ้าเราทุกคนเชื่อว่า2บวก2เท่ากับ5นั้นถูกต้อง เราก็จะมีปัญหากับวิชาคณิตศาสตร์ใช่หรือไม่ คนส่วนใหญ่ชอบวิตกกังวลครับ เพราะพวกเขาทุกคนเชื่อว่า2บวก2เท่ากับ5แล้วเราก็จะต้องมาทะเลาะกันกับเรื่องไร้สาระนี้ทำให้ทุกคนก็มีปัญหากันไปหมดสำหรับสิ่งที่เราทำอะไรได้บ้าง เราจำเป็นต้องลืมสิ่งที่เราเชื่อ และนี่คือ2วิธีที่จะช่วยให้เราสงบสุข และมีความยุติธรรมในการเผชิญปัญหาทุกปัญหา ข้อที่1 ในช่วงเวลานั้น ให้คุณแกล้งทำเป็นว่า หาความจริงให้กับคนอื่นไม่ใช่เพื่อตัวเอง แล้วเราก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ มีจิตใจที่สงบสุขและยุติธรรมได้ 2. ในช่วงเวลานั้น เราก็ยังต้องค้นหาความจริงที่มีผลเสียกับตัวเอง หรือความจริงที่เราไม่อยากจะเผชิญ และหลังจากนั้นก็เขียนความเป็นจริงเหล่านั้นออกมา และคุณก็จะค้นหาความจริงได้ในที่สุด นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณไม่รู้ความเป็นจริงคืออะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ต่อให้เป็นไอน์สไตน์ก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นจงเขียนความจริงออกมาก่อนนะครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกค้นหาความจริง คุณจะต้องมีทัศนคติที่เป็นธรรมในการค้นหาความจริงทั้งหมดนั้น แล้วคุณก็จะหาวิธีแก้ไขปัญหาความกังวลของคุณได้ และการวิเคราะห์ปัญหาจะง่ายขึ้น เมื่อคุณเขียนความเป็นจริงที่คุณค้นพบออกมา ที่จริงแล้วการเขียนปัญหาทุกปัญหาลงบนกระดาษ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และนั่นหมายความว่าคุณสามารถอธิบายปัญหาได้อย่างชัดเจน คุณก็จะได้แก้ปัญหาไปแล้วครึ่งหนึ่ง หรือในบางครั้งคุณอาจจะใช้การตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้ เพื่อให้คุณได้เรียนรู้ว่าความกังวลอยู่จุดไหน ข้อ 1 คุณกังวลเรื่องอะไรอยู่ ข้อ 2 คุณควรทำอย่างไร เพราะฉะนั้นอาจจะใช้คำถามเหล่านี้ก็ได้นะครับ และเมื่อคุณอาจจะใช้คำถามหรือการเขียนแล้ว คุณก็จะสามารถได้วิธีแก้ปัญหาออกมาเป็นข้อๆ และมันจะเป็นผลลัพธ์ที่น่าเป็นไปได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทางออกนั้นที่คุณได้ลิสต์ออกมา คุณเป็นคำตอบของทุกปัญหาเสมอ หรือคุณอาจจะทำ4ขั้นตอนนี้ เพื่อใช้ในการกำจัด 90% ของความกังวลของคุณ ข้อที่ 1 เขียนสิ่งที่คุณกังวลออกมาให้ชัดเจน ข้อที่ 2 เขียนสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ข้อที่ 3 คิดวิเคราะห์แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ข้อที่ 4 ทำตามแผนที่วางไว้ เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาในชีวิตของคุณได้ ทำไมมันถึงใช้ได้ผลล่ะ เพราะว่า 4 ขั้นตอนนี้จะหากุญแจสำคัญของปัญหา และขั้นตอนที่ 3 ก็คือ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณคิดวิเคราะห์อย่างระมัดระวัง และค่อยๆตัดสินใจ อย่างสงบสุขอย่างใจเย็นแล้วล่ะก็ มันจะทำให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างถูกต้อง ถ้าเราไม่ใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์ความเป็นจริงที่เกิดขึ้น มันจะทำให้เราเสียเวลามากกว่านี้ และสุดท้ายแล้ว เวลาที่คุณตัดสินใจทำอะไร คุณจะต้องลงมือทำอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ อย่ามัวแต่ไปกังวลถึงความรับผิดชอบหรือผลลัพธ์ที่เลวร้าย คุณแค่บอกกับตัวเองว่า คุณจะตั้งอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงในการตัดสินใจทุกครั้ง ลงมือทำไปเลย อย่าคิดวกไปวนมา อย่ามัวแต่กังวลและสงสัย และคุณจะไม่หันมองกลับไป จงมั่นใจว่าการตัดสินใจทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วครับ โอป้าเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดมากเกินไป มันจะทำให้ความสามารถคุณมันลดลง เพราะว่ามันมีแต่ความกังวล กังวลมากขึ้น มากขึ้น แล้วคุณสุดท้ายเนี่ยก็จะรู้สึกสูญเสียมากขึ้นจริงไหมครับ และถ้าเกิดว่าคุณมัวคิดวกไปวนมาเรื่องซ้ำๆเนี่ยที่เป็นเรื่องของปัญหา มันก็จะทำให้คุณเสียเวลามากขึ้น คุณเป็นคนฉลาด แล้วคุณก็จะใช้วิธีการขจัดความกลัวดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ถามกับตัวเองว่าฉันกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ ข้อที่ 2 มีอะไรบ้างที่ฉันเลือกได้และทำได้บ้าง ข้อที่ 3 อะไรที่ฉันควรทำหลังจากที่ตัดสินใจไปแล้ว ข้อที่ 4 เมื่อไหร่ที่ฉันจะเริ่มลงมือทำและหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ตัดสินใจลงมือทำตามแผนที่คุณเขียนออกมาได้เลยนะครับ และต่อไปนี้นี่คือ 6 วิธีที่จะทำให้คุณบอกลาความกังวลได้นะครับ ข้อที่ 1 ทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลา คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนที่ทำงานในแลบหรือห้องสมุด พวกเขาไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านจิตใจ มันไม่ได้หมายความพวกเขาเข้มแข็งนะครับ แต่พวกเขาไม่มีเวลาที่จะมาคิดมากต่างหาก เพราะฉะนั้นจงทำตัวให้ยุ่งตลอดเวลาครับ ข้อที่ 2 อย่าไปกังวลกับเรื่องเล็กๆน้อยๆชีวิตของเรานั้นสั้นมาก แต่เวลาส่วนใหญ่ของเราก็หมดไปกับการกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นี่คือเรื่องจริงครับ แต่ดูเหมือนกับเป็นหนังภาพยนตร์ แน่นอนครับ ประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดของคุณก็คือใช้ชีวิตที่มีความสุขกับณปัจจุบันนี้ ความเสี่ยงที่สุดในชีวิตก็คือ เราไปคิดถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น คิดถึงสิ่งที่เป็นเรื่องกังวลเล็กๆน้อยๆและเราก็หมกมุ่นอยู่กับมันนานซะด้วย ข้อที่ 3 ประเมินสถานการณ์ที่คุณรู้สึกเป็นกังวลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นมากแค่ไหน ถ้าเรารู้ว่าจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นได้มากที่สุด มันกี่เปอร์เซ็นต์กันล่ะครับ ที่มันอาจจะเกิดขึ้น เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลมากเกินไป เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ เช่น อุบัติเหตุ ฟ้าผ่า เหตุการณ์อื่นๆ เมื่อเราประเมินสถานการณ์ได้แล้ว เราก็จะไม่ต้องเครียด และยังสามารถมีรอยยิ้มได้ด้วย ข้อที่ 4 ยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ คุณควรทำตัวเป็นเหมือนสายลม ทำตัวเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปตามภาชนะที่คุณใส่ คุณควรที่จะมีความสุข และยอมรับความจริงที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นในชีวิตของเราอาจจะมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะยอมรับความเป็นจริงที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ หรือปฏิเสธมันและมีความกังวลที่จะครอบงำจิตใจของคุณ ข้อที่ 5 จงกำหนดขีดจำกัดความกังวลของคุณให้มันหยุดอยู่แค่นั้น ถ้าเราขายความสุขของเราให้กับความกังวลนั้นมันไม่คุ้มเลย ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณก็โง่มาก ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอาจจะต้องสูญเสียบางอย่างในชีวิต โปรดใช้เวลาสักวินาทีถามตัวเอง3คำถามครับ ข้อที่ 1 มันเกี่ยวกับฉันไหม สิ่งที่ฉันกำลังกังวลอยู่ในตอนนี้ ข้อที่ 2 ฉันจะลืมมันได้ยังไง เวลาที่ฉันบอกให้ตัวเองหยุดคิดถึงมัน ข้อที่ 3 เรื่องนี้มันมีค่ามากแค่ไหน ฉันจ่ายแพงเกินกว่าคุณค่าของมันหรือเปล่า ลองถามตัวเองดูนะครับ และข้อที่ 6 อย่าเลื่อยขี้เลื่อย เวลาที่คุณกังวลถึงเรื่องราวในอดีต คุณก็จะมีขี้เลื่อยในสมองมากขึ้นเท่านั้นครับ และต่อไปนี่คือ 6 วิธีที่ทำให้คุณมีความสุขและมีจิตใจที่สงบสุขขึ้นนะครับ ข้อที่ 1 ฝึกสร้างทัศนคติในเชิงบวกในการใช้ชีวิตมากกว่าในเชิงลบ คุณควรจะรู้ว่าชีวิตของคุณนั้นเต็มไปด้วยสีสัน อยากให้คุณทุกคนเนี่ยมีทัศนคติในเชิงบวกในการเผชิญสิ่งต่างๆ มากกว่าการคิดลบ มันหมายถึงว่าเราจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งหนึ่ง อย่ากังวลถึงสิ่งอื่นๆที่ยังไม่เกิดขึ้นเลย จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณทำ แต่จะไม่ไปกังวลกับในอนาคต การให้ความสำคัญจะทำให้คุณรู้ว่าปัญหามันเกิดมาจากอะไร แล้วคุณก็จะใจเย็นในการแก้ปัญหามากขึ้น ความกังวลจะทำให้เราเสียการควบคุมตัวเอง เสียความมั่นใจ ทำให้คุณหัวหมุนและหาทางออกไม่ได้ ข้อที่ 2 อย่าแก้แค้นใคร จงรักศัตรูของคุณ จงทำตัวดีๆ กับคนที่คุณเกลียด สวดภาวนาให้กับคนที่สาปแช่งและดูถูกคุณ ความรู้สึกเกลียดชังนั้นมาจากศัตรูของคุณ และมันก็จะทำให้คุณนอนไม่หลับ กินไม่ลงและรู้สึกกดดัน มันเป็นการทำร้ายร่างกายตัวเอง ความคิดกับคุณเอง มันจะทำให้คุณสูญเสียความสุขของคุณ การที่เราไม่ชอบใครเนี่ย เราเจ็บก่อนนะครับ เราไม่โอเคกับตัวเราเองก่อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นความกังวลครับ และความรู้สึกอยากแก้แค้น มันไม่สามารถทำให้ศัตรูของคุณเจ็บปวดได้หรอกครับ แต่มันจะทำให้คุณเกิดปัญหาใหญ่ก็คือความกังวลมากกว่า ข้อที่ 3 จงให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีผู้หญิงมากมายบนโลกใบนี้ที่รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดาย รู้สึกไม่มีใครสนใจ จึงทำให้พวกเธอรู้สึกกังวล พวกเธอคาดหวังว่าจะได้รับความรัก แต่ก็เอาแต่ขอให้คนอื่นมารักตัวเอง คุณควรจะมอบความรักให้กับคนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่คาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมานะครับ ข้อที่ 4 นึกถึงสิ่งดี 90% ในชีวิตของคุณ เราจะต้องเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายในชีวิต แต่สิ่งดีๆในชีวิตมีมากถึง 90% และอีก 10% เป็นเพียงบททดสอบที่เป็นสิ่งไม่ดีเท่านั้น ถ้าคุณอยากจะมีความสุข คุณก็ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งดี 90% นั้น และลืมสิ่งไม่ดี 10% นั้น หรืออาจจะแค่เรียนรู้ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณอยากจะซึมเศร้าเสียใจ เป็นกังวลและมีปัญหา มันก็ง่ายมาก คุณก็แค่คิดถึง 10% นั้น และไม่ต้องสนใจ 90% ในชีวิตของคุณ ข้อที่ 5 จงค้นหาตัวเองและเป็นตัวของตัวเอง จงเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด และคุณจะเริ่มวิเคราะห์ตัวเอง พยายามค้นหาว่าตัวตนของเรานั้นเป็นอะไร เก่งในเรื่องใด เรียนรู้วิธีการแต่งตัว เรียนรู้วิธีการทำงานให้เหมาะกับตัวเอง เรียนรู้และหาวิธีที่ดีที่สุด ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีและเก่งมากที่สุด และข้อต่อมา จงหยุดเห็นแก่ตัวและใส่ใจคนอื่นมากขึ้น บางครั้งลืมแต่เรื่องของตัวเองซะบ้าง แล้วใส่ใจคนอื่นให้มากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าทุกอย่างมันมีทางแก้ เพราะวิสัยทัศน์ที่กว้าง โลกที่กว้าง และความเมตตาต่อคนอื่นจะทำให้คุณค้นพบทางออก และที่สำคัญ จงอย่าให้คำวิจารณ์ของคนอื่นมามีผลกระทบต่อจิตใจของเรา ไม่มีใครที่จะเตะสุนัขที่ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับคนที่เขามาเห่าหอนกับเรานะครับ หรือมาพูดไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมันเลย ในชีวิตจริงคุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์ที่ไม่มีความยุติธรรมนัก จงจำกฎข้อนี้ไว้ พยายามทำสิ่งที่คุณคิดว่าทำถูกต้องให้ดีที่สุดก็พอ แล้วกางร่มของคุณ อย่าปล่อยให้สายฝนสาดมาโดนคอของคุณ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้คนเนี่ยโจมตีคุณ ทำให้ดีที่สุดก็พอ ถ้าบางอย่างที่คุณทำนั้นมันถูกต้อง ทำให้ดีที่สุดก็พอครับ สาเหตุที่ทำให้ชีวิตคุณเหนื่อยในตอนนี้ ดูว่าคุณภาพงานของเราที่ทำทุกวันเนี่ยมันถึงมาตรฐานหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ดูจากว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน เราอาจจะดูได้ว่าคุณไม่รู้สึกเหนื่อยแค่ไหน นี่คือความจริง ถ้าคุณใช้สมองเพียงอย่างเดียว มันก็คงไม่รู้สึกเหนื่อย อาจจะดูตลกแต่ว่าเป็นเรื่องจริง แล้วอะไรล่ะคือสาเหตุที่ทำให้คุณเหนื่อย จากการศึกษาทางจิตวิทยา มันเกิดจากพลังงานและอารมณ์ของคุณ คนส่วนมากรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าอารมณ์ของพวกเขา ความจริงก็คือคุณจะไม่มีทางรู้สึกเหนื่อยเพราะร่างกายของคุณหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือ คนที่นั่งทำงานมีสุขภาพที่แข็งแรง สาเหตุที่ทำให้พวกเขาเหนื่อยก็คืออารมณ์ของพวกเขาเพียงอย่างเดียวจริงไหมครับทำไมถึงเป็นเพราะอารมณ์ แน่นอน เพราะคุณจะรู้สึกเบื่อเวลาที่คนอื่นไม่พอใจงานของคุณ และคุณอยากจะต้องทำงานที่ไม่มีวันหมด จึงทำให้คุณเป็นกังวลและรู้สึกประมาท อารมณ์แบบนี้จะทำให้คุณป่วยง่าย 3 สาเหตุที่ทำให้คุณเหนื่อยก็คือ ความกังวล ความประมาท และอารมณ์ที่แปรปรวน เวลาที่เราคิดถึงเรื่องงาน มันจะทำให้เรารู้สึกประมาท แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่ชอบทำผิดพลาดแบบเดียวกัน พวกเขาจะพยายามสุดความสามารถ เพื่อท้าทายงานของพวกเขาหรือไม่ ก็จะทำงานให้ไม่ดีเลย การทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ เวลาที่เราพยายามทำงาน มันจะทำให้เรารู้สึกประมาท ซึ่งตอนที่เราประมาทเกินเหตุเนี่ย เรานั่งไม่ติดจิตใจวาวุ่น พฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี อาการประมาทและผ่อนคลาย ก็จะเป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งของมนุษย์ แต่เราจะต้องเลือกทิ้งพฤติกรรมที่ไม่ดีไป หรือไว้เพียงแต่พฤติกรรมที่ดี คำถามคือ แล้วเราจะผ่อนคลายได้อย่างไรล่ะ ผ่อนคลายทางอารมณ์หรือความรู้สึก ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ เราควรเริ่มจากผ่อนคลายกล้ามเนื้อของเราก่อน อย่างแรกก็คือกล้ามเนื้อตา ต่อไปก็คือกล้ามเนื้อคอและร่างกายทั้งหมด สำหรับร่างกายของเรา ดวงตาของเราก็คือส่วนที่เราจำเป็นต้องผ่อนคลายมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถผ่อนคลายกล้ามเนื้อของดวงตาคุณได้ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้ว เพราะ 20% ของพลังงานที่เราเสียไปนั้นอยู่ที่ดวงตา สิ่งที่สามารถอธิบายได้ดี ก็คือคนที่มีสายตาดี จะรู้สึกเหนื่อยเวลาที่ใช้สายตามากเกินไป เพราะว่าอารมณ์ที่แปรปรวนของเรานั้นจะส่งความรู้สึกผลกระทบต่อตาเราที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจงพักผ่อนสายตาซะบ้างในบางครั้งที่คุณทำงานหนัก บางครั้งคุณก็อาจจะละเลยการพักผ่อน ไม่สำคัญว่าเมื่อไหร่ คุณก็สามารถผ่อนคลายได้ คุณไม่ต้องการพลังงานอะไรทั้งนั้น คุณเพียงแต่กำจัดความประมาทของคุณให้หมดไป คิดถึงเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและสบายซะก่อน ก่อนอื่นเลยจะต้องรู้จักวิธีคลายกล้ามเนื้อตาและผ่อนคลายซะก่อน นั่นหมายความว่าให้คุณรู้สึกผ่อนคลายไปเรื่อยๆ ผ่อนคลาย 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 หรืออาจจะนอนหลับสักนิดก็ได้ ทำยังไงที่คุณจะผ่อนคลายมากที่สุด ดีที่สุดก็คือการนอนหลับหรือว่างีบแป๊บหนึ่งนะครับ และนี่เป็นสรุปช่วงท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ อย่าไปให้ความสำคัญกับด้านไม่ดีของคนอื่น จงดูแลเพื่อนบ้านของคุณ จัดตารางสำหรับวันพรุ่งนี้ก่อนที่คุณจะนอน ผ่อนคลาย ก็คือวิธีการเดียวที่ทำให้คุณหายเหนื่อย และผ่อนคลายความกังวล สุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยไม่ใช่การทำงานหรอกครับ แต่มันมาจากการที่เราไม่รู้ว่างานที่ทำนั้นยากขนาดไหน และผลจะเป็นยังไง แล้วงานที่เราทำนั้นต้องรีบทำให้เสร็จเร็วแค่ไหน นิสัยที่ดีอันดับแรกสำหรับการทำงานก็คือ จัดโต๊ะทำงานของคุณก่อน เหลือแค่สิ่งที่จำเป็นในการทำงาน และคุณจะรู้สึกว่าการทำงานง่ายขึ้น หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีงานอะไรในแต่ละวัน ให้จัดตารางเรียงความสำคัญของมันซะก่อน และในการทำงานหากคุณมีปัญหาอะไรบางอย่าง ให้รีบแก้ปัญหาทันทีอย่ามัวแต่รอ อย่ามัวสะสมปัญหาเอาไว้ และสุดท้ายก็คือ เรียนรู้ที่จะจัดการมอบหน้าที่และตรวจสอบงานของคุณบ้าง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสรุปหนังสือจุดแข็งของมนุษย์ของเดล คาร์เนกี หวังว่าพี่ๆจะได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังจนจบเลยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ